ตาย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 
FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงสวัสดีค่ะ ตอนนี้รถอุ๋งอิ๋งนะคะ <laughs> มาหอแล้วค่ะพี่น้องคะ มาหอแล้วมาหอจอดถึงค่ะพี่น้องคะ
สุดยอดสุดยอดจับมือไว้จับมือไว้ นะครับนะครับ
นี่เลยค่ะหกสามหนึ่งสี่
หมานบอหมานบอหมานบอ
ทะเบียน มานบ่คะพี่น้องคะวันนี้ <laughs> มานบ่คะ
หมานบอ
คนไอ้คนออกข้างหน้าหลายคนเลยเขาไปก่อน
รถอุ๋งอิ๋งบอกว่าเฮพี่น้อง FC เฮาเขามาก่อนเลยค่ะพี่น้องคะเพราะว่าประตูทางเข้าเดียวกันค่ะ กับคณะหมอลำค่ะพี่น้องคะ นี่เลย
เปิดคันนี้ อ่า stop แค่นี้เดี๋ยวเปิดรถเอ่ออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาแล้วเปิดให้เขาเข้าก่อน ขยับก่อนนะครับ
ได้ได้เข้าอยู่แล้วได้อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าเข้าก่อนแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ขยับ
เราเราน่าจะได้เข้าอยู่ไป ขยับขยับเลยค่ะ อ่า เราได้เข้าอยู่เราได้เข้าอยู่ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
รบกวน
สองแถวสองแถว
สองคนเจ้านาย
เดี๋ยวเราเก็บ เดี๋ยวปั๊มแขน เออบัตรยื่นฝั่งนู้นเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับ
โอเค
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ปั๊มแขนก่อน
ยื่นบัตร
ฉีกยังครับ
ครับสองคนครับ เอาแผงบัตรเอาแผงบัตร
โอเค โอเค ขอบคุณค่ะ ว้าว พี่น้องคะ ว้าว เราเข้ามาได้แล้วนะ <laughs> รถอุ๋งอิ๋ง มาถึงแล้วค่ะอีหลาหน่อยอุ๋งอิ๋งเข้ามาถึงให้แล้วค่ะพี่น้องคะ ใจดีแห้งค่ะ บอกว่าให้ FC เขามาก่อนค่ะ เดี๋ยวหลบรถก่อนนะคะ นี่เลย FC โตแท้โห ไป มาหอจอดถึงแล้วพี่น้องคะเกาะกลางน้ำอำเภอปรางกู่จังหวัดศรีสะเกษค่ะพี่น้องคะ หลบรถก่อนนะจ๊ะ แบบว่าประตูทางเข้า อ่าของคณะหมอลำค่ะพี่น้องคะกับ กับ FC ค่ะ ก็จะเป็นประตูทางเข้าเดียวกันนี่คือบรรยากาศนะคะ นี่เลย แสดงที่นี่นะคะ วันนี้คืนนี้แสดงอยู่นี่ค่ะพี่น้องคะ เป็นเกาะกลางน้ำ อ้าว มีด่านที่สองด้วยตรงนี้คืออะไรเอ่ย
ที่คุณฝ้ายอุ๋งอิงรถรถรถตู้คันแรกหกสามหนึ่งสี่
มานบ่คะมื้อนี้หกสามหนึ่งสี่
หกสามหนึ่งสี่
มานบ่คะ
เกือบออกที่สาม ออกที่สาม
แม่นค่ะมื้อนี้มานบ่เนาะมื้อนี้เนาะ
บอบอ
เอาโห เยี่ยมเยี่ยมค่ะ อ้าวไม่ถูก โอ้คือคืนให้ค่ะพี่น้องคะ ภายในงาน คือคืนมากเลย เดี๋ยวเราจะไปจับจองที่นั่งก่อนเลยนะคะ เพราะว่าเราเพิ่งมาถึงในวันนี้ พ่อค้าแม่ขายกันหลายหลายค่ะพี่น้อง ว้าว เสือจองเต็มหมดแล้ว แต่เราจะไปจับจองที่นั่งก่อนเลย
นี่เบิ่งไกลๆต้องน้องหู
ว้าว พี่น้องคะ มื้อนี้ทะเลเสือทะเลสาดเกิดขึ้นอีกแล้วค่ะพี่น้องคะ คนหลายแฮง จับจองพื้นที่เต็มหมดแล้ว ไปเราหาที่เดียววะ
ฝั่งนู้นตรงใกล้
ฝั่งนู้นใช่ไหม เอาพอแล้วทำไมเดี๋ยว ไม่ฝั่งนี้อ่ะ ไม่ใกล้ใช่ไหมฝั่งนี้ นี่ไงรถของอิงนี่จอดอยู่ตรงนี้ รถน้องอิงเขาจอดอยู่ตรงนี้ เราก็จะไปตรงไหน ฝั่งนั้นก็จะเป็นแบบ หน้าเวทีนี่นี่ข้างหน้านี่ข้างหน้านี่ข้างหน้าตรงนี้นี่
ใกล้ๆเลย
เดินทางนี้ก่อนนะ ตรงนี้ข้างหน้า
ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่า อันนี้
โอ้ ตอนนี้น้องอุ๋งอิ๋งมาฮอดแล้วค่ะพี่น้องคะ อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งมาฮอดแล้ว ตรงนี้มีคนจองแล้วเหรอคะ หรือยังไง หากิ่งไม้ไว้ ปูได้อยู่นะ ปูได้แหละพ่อ ตรงนี้ปูได้เหรอพ่อ
ปูได้เนี่ยตรงเนี้ย
อืม ปูได้แหละ ปูเลย
เนี่ยเนี่ยพุ่งม่วงกูบนเนี้ย แม่ตรงไหนปูพื้นเลยม่วง แม่กับปูกูบนนั้น เนี่ยอ้อยที่แม่พื้นเต
ปูได้เลยแหละตรงนี้ ทะเลสาบทะเลเสือเกิดขึ้นอีกแล้วค่ะพี่น้องคะ
ใส่นั้นอ่ะ
คนหลายครับ
เดี๋ยวมาขายอ่ะ
ไป จับจองที่นั่ง ตรงนี้เลย โอ้ เอฟ ซี หลายค่ะพี่น้องคะ วันนี้เสือสาดเต็มตั้งแต่เช้าค่ะพี่น้อง ตั้งแต่เก้าโมงสิบโมงค่ะพี่น้องคะ เยอะมากนะคะ เป็นบรรยากาศที่สนุกสนานมากทีเดียวนะคะพี่น้องคะ ตื่นเต้นมากค่ะวันนี้ เอฟ ซี เยอะ เยอะมากๆแน่ๆเลยนะคะวันนี้ เดี๋ยวถามเมืองแบบว่า มืดๆขึ้นมานี่เป็นช่วงหัวค่ำค่ะพี่น้องคะ ช่วงหัวค่ำโพเพ โพลเพลยังเยอะขนาดนี้นะคะ มาหอจอดถึงแล้วค่ะพี่น้องคะ
เดี๋ยวแม่สิซา
ได้ที่นั่งแล้วบอกคะคุณแม่
มูนี่ละมองนี่ละค่ะ
อ๋อค่ะเชิญค่ะ
ไลฟ์สดเหรอ
<laughs>
เอาเอาป้าตายจะมานั่งตรงนี้
ค่ะ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
เป็นอย่างบ่เขาคือบ่ปู มันฉุกฉากบ่
บ๊ายบาย